ซอคะซอจำพระสิบองค์นี้ที่ลูกค้าเอามาเลี่ยมได้ไหมคะ
สิบองค์ไหนจ๊ะ
ก็ที่สั่งเลี่ยมพร้อมกันยกซุ้มสิบองค์นะคะ
อ๋อสิบองค์นี้จำได้จำได้ไปเหรอ
คือลูกค้าค่ะอยากได้สร้อยที่ใส่กับสิบองค์นี้ค่ะ
อ้าวมาวันนี้เลยจ้าสร้อยคอน้ำหนักเก้าบาทแต่ว่าจะห้อยได้แปดองค์นะด้านหน้าเจ็ดด้านหลังอีกหนึ่งเป็นแปดแต่ว่าถ้าอยากจะห้อยสักเก้าองค์ก็มีเส้นก่อนหน้านี้ถ้าสิบองค์ก็จะมีสร้อยลายฟิกาโรแต่ว่าซอจะแนะนำลายนี้คือใหม่ล่าสุดน้ำหนักเก้าบาทลายกระดูกมังกร เลขมงคลอีกแล้วจ้าน้ำหนักเก้าบาทห้อยได้แปดองค์ถ้าชอบลองแนะนำลูกค้าไปจ้ะความห่างอยู่กำลังดีเลยนะคะสวมคอใส่ได้ยาวสามสิบนิ้วไทยหน้าเจ็ดหลังหนึ่งดูดีสุดๆส่งให้ลูกค้าดูนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะอีกสององค์เดี๋ยวหนูบอกให้ลูกค้าใส่กิฟล็อกเสริมเอาค่ะ
เออไอเดียดีใช่ใส่กิฟล็อกเสริมก็ได้เหมือนกันจ้าลองบอกให้ลูกค้ามาลองที่หน้าร้านดูนะว่าชอบไหมจริงๆมีหลายลายนะจ๊ะที่แบบห้อยได้เยอะๆอ่ะลูกค้าลองปักหมุดมาที่ร้านเราเลยนะจ๊ะ